โห
เฮ้ยไอ้เหี้ย
หาคนยาก
ไอ้
ไอ้น้ำ
ก่อนน้ำก่อน
น้ำน้ำน้ำ น้ำน้ำ
สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับ ดีซีโร่นะครับผมทุกคนเย้ นะครับวันนี้อยู่กับ First Night Out กับ Bus High Face นะครับผมทุกคนวันนี้เราอยู่ในเอาชีวิตรอดนะครับผมเราจะอยู่ในแบบกายบล็อกนะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนเลยไม่รับประกันความจบนะครับ
ใช่
เล่นมาไม่เคยจบสักอัน
ใช่เรา
เพราะฉะนั้น
เราไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่า
อย่าหวังว่าจะจบนะครับผมแต่ดูดูเพื่อความสนุกนะครับผมทุกคนอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับผมทุกคนช่วยกันกดไลค์ถึงหนึ่งร้อยนะนะครับผมกดตามกดกระดิ่งให้ช่องเฟิร์สแล้วก็
โอเค กดไลค์แล้ว
โอ้โหลืมปิด
ช่องไฮเฟซด้วยนะครับผมมาไป
เอ้า แล้วใครไปแย่งหมวกมันวะนะ
อ๋อ
ไม่หมวกมันแตกเองมันนะ
อยู่ดีก็หมวกก็หาย เอ้ามือ
โอ้ยอย่าเพิ่งไปตีอย่าเพิ่งไปตีเดี๋ยวหมวกมันแตกเดี๋ยวเพิ่ง
เฮ้ย
อย่าตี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 มันมันอัพเวลเรื่อยๆ
โอเคโอเคครับครั้งหน้ามันจะมี achievement ให้เราทำด้วยนะครับผมสกาบ็อกนี้นะครับมาทำเลย
มันโอ้โห
มันบอกว่าให้ตัดโอ๊กห้าอันอ๋อมันจะรวมทั้งหมดเลยนี่ไง
ไป
อ่ะตัดดิ
อุ้ยได้อะไรไม่รู้อ่ะ
เอามันรวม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 
อ๋อมันแยกมันแยกอ๋อขอ
ในกล่องในกล่องในกล่องใน
ขอปิดฝนก่อนนะ
มาแล้ว
กล่องเอ้ย ตกเด็ดออกนกกระจอกกับเข้ารัง
เออใช่โอ้พื้นที่แคบมากเฟิร์สเฟิร์สตัดไม้ครบห้าอันเฟิร์ส
เฮ้ยเกี่ยวอะไร โอ้ย
อ๋อฮะ
เอ้า
นี่เราจะได้กล่องมา
กล่อง
ของตกเรียบร้อย
เว้ยเฮ้ยนี่ไงกล่องกล่อง เฟิร์สเฟิร์สตัดไม้ครบห้าอันเฟิร์ส
กูก็ได้กล่องเนี่ยกูได้เวลมาอีกเก้าขวด
ใช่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 
ห้าอันเหรอ
นี่ได้ได้ถังได้ถังนมถังซอน
ใช่เหรอ
ได้อันนี้เออ
อ๋อมันได้ไม่เหมือนกันอันนี้ได้พวกอุปกรณ์
เอากล่องเก็บด้วย
เฮ้ย
ไอ้สปริงไง
ได้อะไรได้อะไรได้อะไร
เออได้ละ
เดี๋ยวเปิดดิเปิดดิ
ดูก่อนโอ้โห
เฮ้ยพวกลาวาลาวาเก็บไว้เหล็ก
ของอย่าง
เฮ้ยได้ลาวาได้ลาวา
เหล็กเหล็ก ต่อไปนะเหมือนบอกว่าให้เรา craft oak plank ยี่สิบอันแล้วก็ craft อะ โอเค craft แล้ว
อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยกูตกใจแม่มึงได้กล่อง
craft แล้ว
ตกใจหมดเลย
สองอันเอง กล่องสามอัน
เอ้ยเอากล่องวางรวมมาเลยก็ได้เนี่ย เอ้ยมีเหล็กด้วยว่ะเออกระแป่งน้ำ
นี่นี่กล่องกล่องกล่องกูได้เมื่อกี้
มันบอกให้เรา craft wooden pickaxe อะ
นี่ไงได้ละ <laughs> กูเกิดเปิดกล่องได้กล่อง
มันมัน มันแยกอะนี่ไง
อุ้ยกูดกูดโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอชิเมนเด้งเต็มเลย
ต่อไปเขาบอกให้เราขุดหินนะครับ
ชิเมนแรงหนาวเนี่ย
มาเขาบอกให้เราขุดหินหินทางนี้ขอที่ขุดเหล็กหน่อยดิ
อะไรนะ นี่ไงหิน
เออซอมบี้
เฮ้ยไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งเอาน้ำเอาน้ำมาวางดิน้ำมาวางดิ
นี่ไงกูได้หินละ
มาตรงนี้ดิมาตรงนี้ดิ
ไปหนึ่งไปหนึ่งอย่าอุ่นน้ำนะอย่าอุ่นน้ำนะอย่าอุ่นน้ำนะ
infinity ใช่ป่ะ
รู้รู้รู้
กล่องไงมันมีกล่องมันมีกล่องมีอะไร
เดี๋ยวกล่องในกล่อง
โอ้ของดีมาก
โอเคขนาดไหนกันเชียว
ก็ไหนกันเซียววะ
<laughs> เริ่มแป๊บมาเริ่มแป๊บเดียวกล่องอะไรเอ้ย
โอ้ กล่องอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ย
ลงดีๆคือไม่เป็นกันหรือไงถามจริง
ขุดหินยี่สิบอันเขาบอก
โอ้ได้แป่งน้ำมาเพิ่มว่ะ
อันนี้คือมันแยกหรือมันรวมวะไอไอชิเมนเนี่ยตอนนี้เห็นขุดหินเท่าไหร่
ไม่ไม่น่าจะแยกอ่ะ
ไม่รู้ ไม่แยกแหละแยกทุกคนแหละ
ตอนนี้ผม อ๋อมันรวมมันรวมมันรวม
ไม่เหมือนเหมือนประมาณว่าคอมมามันคอมมามันนับรวมแต่ว่าถ้าจะได้กล่องอ่ะเราต้องทำแยกปะ
ได้กล่องแยกไงกูได้กล่องแล้วเนี่ยเห็นไหม
อืม
อ๋อ
ได้เกาะด้วยได้เกาะด้วยโอ้ยเกาะโคตรโหดเกาะโคตรโหด
ไม่นะ ได้กล่องแยก เออได้กล่องแยกเว้ยได้กล่องแยกเฟิร์ส
เออได้เออได้เกาะได้เกาะมาเหมือนกันได้เกาะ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 
มันรวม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 
protection หนึ่งไฟ protection หนึ่ง protection โอ้ยเยอะแยะใช้แม่ง
เอาง่ายคือมันรวม
ตาย
อะไรไม่รู้
ฆ่าซอมบี้เลยไหมฆ่าซอมบี้เลยไหมโอเคอุ้ย
ห่าหมดพอดีกู
ไป
netherite เหรอ
อะไรนี่เธออะไร
อ๋อโซ่นี่หว่า ฆ่าดิเฮ้ย
ระวังระวังต่อไปเกาะข้างๆก่อนไหมเราเราไม่มีของนะ
เฮ้ยทำไมมันตายยากจังอ่ะ
โอ้โหมันฆ่ากันมอมันมากเลยจริง
โห
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยไอ้
ตายโคตรยาก
<laughs> ไอ้
ไอ้นั่นไงน้ำน้ำน้ำ
ก่อนน้ำก่อน
น้ำน้ำ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็วจะตายหาแล้วถึงไม่ถึงไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อยู่ไหน
กูวางแล้ว
กูเทน้ำไปแล้วกูเทน้ำไปแล้ว
ได้ทันอยู่
แล้วตายแล้วตกเพราะอะไรซอมบี้เหรอหรือเดินตกเอง
เฮ้ยมีหมูแกะลวงเอ้ยหมูล่วงด้วย
ไอ้
ใครอุ่นน้ำใครอุ่นน้ำ
เอาไง
ไม่ได้อุดไม่ได้อุดไม่มีใครอุดไม่มีใครอุด
จะตายเพราะมันมีอากาศหายใจ
ต้องเอาหน้าออกมาจากน้ำดิอ๋อเฟิร์สมันไปฟาร์มเวลหรือเปล่าเฟิร์สไม่รู้อ่ะ
เออ
มันเอาไว้ฟาร์มเวลเออมันน่าจะเอาไว้ฟาร์มเวลมากกว่า
มาแล้ว
ต่อไปเขาบอกว่าให้เรา
กูโดนทีกูตก
craft stone pickaxe นะโอเคครับ
เลยอ่ะ
stone pickaxe ปึ๊บหูขยะแล้วว่ะกูว่าเริ่มมีขยะแล้วว่ะทิ้งเลยกัน
ก็
ไปเกาะด้านข้างก่อน
เยอะจัดอ่ะ
เฮ้ยวาง furnace ดิเขาบอกให้เราวาง furnace เห็นป่ะวางเอาวางให้วางให้ ปึ๊บ ไม่ได้เวล craft stone sword แล้วก็
โอ้ย
stone axe เฟิร์สมีหินป่ะ
อ่าหินเหรออันนี้นี่เดี๋ยวเราขุดให้ก็ได้อ่ะ
ทำ stone sword ดิทำ stone sword กับ stone axe ดิเราออกยังเรายังออกไม่ได้ว่ะยังออกจากเกาะไม่ได้
เอาไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้
เฮ้ยชิบหายกูตก
<laughs> น้ำมีนะไปปะไม่ได้เหรอ
มี มี
โอ้ยกล่องมันเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วเนี่ยโอ้
เอ้า
ขยายดีๆดิ
เออ
กูเลยขยายให้เนี่ย
มันแยกเหรอเฟิร์ส
ไม่คือ quest อะมันอันเดียวกันแต่ว่ามาถ้าสมมุติว่าเราอยากจะได้กล่องอะมันต้องแยกกันทำ
ใช่ใช่
ประมาณนั้นปะเออ
ไม่รู้ว่ามีอะไรวางก็วางกันตอนเนี้ย
stone sword ใช่ไหมอ้าวทำแป๊บปึ๊บไม่เห็นได้เลยวะอ๋อได้แล้วนี่หว่าเอาหินมันดิปึ๊บ โอเค
เฮ้ยเหี้ยเลยเนี่ย
นี่ไงเลเวล
เฮ้ยได้ดาบอู้
ได้ดาบด้วยได้ดาบด้วย
อ๋อ
อู้ดาบโคตรโหด
ออกออกจากก่อนได้ยังอ่ะ
ยังยัง อันนี้ใช้ความบั๊กของเซของอันนี้อยู่ต่อบอก
ทำไนฟินิตี้วอลดิ
ทำขยายใหญ่
นี่ไง
ใช้ความบั๊กของมันอยู่แป๊บนึง
ขุดถ่านเอ้ยเฟิร์สฆ่าซอมบี้สี่อันสี่ตัวดิ
เอาดิค่าอะไรปะเนี่ย
ฝนมันตกอะแดดก็ออกแดดก็ไม่ออกอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะได้
เดี๋ยวขอรวบรวมของก่อน
โอ
โดนอะไรอะโดนอะไรอะ
้ โอ้ถ้ายิ่งตีนี่เลือดลดนะอ๋อซอมบี้บอส
โอ้ยมันมีมันมีนั่น
มันบอสแล้วมันบอสแล้ว
มันมีสะท้อน
มาอยู่ตรงนี้แล้วมันตกมันเป็นบอสแล้วเป็นบอสแล้ว
โอ้โอ้เจ็บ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 
ก็กูจะตายอย่างวะเนี่ย
อาหารอาหารอาหารเผาอาหารดิเผาอาหารเผาอาหาร potato potato potato
เนี่ยอยู่ที่กูอะอาหาร อยู่ที่กูอะกล่องกล่องนี้กล่องเนี้ยกล่อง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 บอกกล่องไอ้เหี้ยไม่เห็นแหกตาหรือไง
เฮ้ยคราฟขนมปังก่อนเลยแล้วกัน
แล้ววัวก็มีมันไม่กินนะก็นะ
ไปแหละประหยัดดิเอาไงกับซอมบี้ตัวนี้ดีเนี่ย
ฆ่าเลยโอ้ยจะตกจะตก
จุกอะไม่ไหวอะตีไม่ได้อะ
อ่าโอเคขยายพื้นที่ให้เรียบร้อย
เฮ้ยเราต้องทำเครื่องไอ้นี่แล้วล่ะ
ตีไปเลยเนี่ย
เออ
อุ๊ยอุ๊ย
เออแต่
เฮ้ย
นี่ไข่ซอมบี้
ตายว่ะ
ไข่ซอมบี้
ใครทำเก็บไว้ก่อนออกจากเกาะได้ยัง
คิวซอมบี้สี่ตัวกูฆ่าซองไอ้ฆ่าฆ่าซอมบี้
เราฆ่าไปหมดแล้วอะ
ออกได้ยังเฟิร์ส
ออกจากเกาะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงวางใหม่ดิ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 ไม่มึงวางใหม่
ยัง
เฮ้ยเราจะหาทางจากไหนอะ
เฮ้ยเสียงอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ถึงเลยวะ
โอ้หลอนเลย
เสียงโคตรหลอนนะมันแบบมันแบบเสียงอะไรสักอย่าง
เสียงอะไรเกี่ยววะ
เออว่ะ ที่จริงมันไม่ให้ออกบล็อกนี้นะแต่กูออกมาได้ไงกูก็ไม่รู้เนี่ย
คือเราต้องทำ achievement ก่อนน่ะแล้วเราก็ปลดล็อกแล้วเราก็จะเอาไปเกาะอื่นได้
อืม
เฮ้ยขาดถ่านขาดถ่านหนึ่งก้อนหาถ่านดิแล้วถ่านมันจะหาจากไหนวะ
เราต้องไปตามเกาะหรือเปล่าเราต้องไปเกาะนู้นปะ
มันต่อไม่ได้ไงมันไปไม่ได้
ใช่เหรอ
เออมันต้องฆ่าซอมบี้ด้วย
เอ้ยต่อต่อข้างล่างนี่ต่อข้างล่างนี่ต่อข้างล่างเดี๋ยวเราต้องทำฐานข้างล่างเดี๋ยวจะทำไอ้ไอ้นั่นให้ไอ้เครื่องขุดหินน่ะทำข้างล่างทำข้างล่าง
อุ้ย
เฮ้ยเราปลูกต้นไม้หน่อยไหมปลูกต้นไม้ดิ
ขุดหินตรงนี้ครับ
ปลูกอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบาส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 มึงลองขุดบล็อกนี้ดิไม่ไม่มึงขุดบล็อกนี้มึงขุดบล็อกนี้มึงลองขุดมึงลองขุด
ปลูกข้างบนเออ เออปั๊มอะไรวะ
เฮ้ย
ฮะใช่เหรอ
เฮ้ย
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 เออนี่แหละไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ย เล่นนี่แหละของดี
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยมีฐานด้วยเออเอาแล้วโอเค
เคยครบแล้วครบแล้ว
เอาล่วงล่วงล่วง
เลย
ต่อไปฆ่าซอมบี้อีกเฮ้ยไก่
เฮ้ยไก่มาไงวะอุ้ย
อุ้ยอะไรชิคเก้นเวล
ว้าว
เอ้า
สามขามันขามัน
โอ้ไก่แม่งอย่างถึกอ่ะ
หรือเราต้องหาซอมบี้ป่ะ
ดาบเหล็กตีไม่ตายอ่ะเฮ้ยนี่เอ้ยมีมีบล็อกดินมีบล็อกดินนี่ไงบล็อกดินบล็อกดินบล็อกดินขยายดิ
ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้
อ่ะพื้นที่ตรง
ทำดาบแอปเฮ้ยเสียงฮีแล้ววะ
อืม ให้มาเพิ่มได้แล้วเหรอเฟิร์สอย่างนี้
ไม่อ่ะคือใช้บั๊กต่อเพิ่มเอาไอ้เหี้ยมันมันไม่ได้อ่ะ
ใช่เหมือนกัน
level up ฮะเฮ้ยได้กล่องกล่องแรด้วยไหนดูดิ มาดูดิ
มี Feather Falling ไอ วี ควาฟอลเกอร์ไฟโปรดักชั่นเฟิร์สดูดิในกล่อง
ภารกิจวันนี้ก็คือ
เฮ้ยเราว่าเราขุดหินเนี่ย
เราต้องออกจากเกาะนี้ให้ได้นะภารกิจ
เรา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 เปลี่ยนบล็อกข้างบนดีกว่าไหมเปลี่ยนบล็อกข้างบนเป็นเป็นหญ้าให้หมดเลย
เฮ้ยจะฆ่าซอมบี้จากไหนอ่ะสองตัว
นั่นน่ะสิ
ต้องทำให้ซอมบี้เกิดป่ะ
มันมีไข่นะเก็บไข่ได้
ไข่ไงไข่
เออกี่อันกี่
เนี่ยไข่ได้
ไข่อ่ะ
อันกี่อัน
อันเดียวเนี่ย
เออฆ่าเลยฆ่าเลยเก
ลองเสกดิ
เนี่ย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 
ลองลองเสกดิเผื่อมันจะเป็น
เก็บเลย
ไหน
อยู่ไปทางข้างล่าง
วางเลยวางเลย
เสกอะ
อุ้ย
เอ้ย
ว้าว
เฮ้ยแม่มึง
อ๋อไม่อยู่น้ำไม่อยู่ในน้ำ เฮ้ยเดี๋ยวกูอยู่ด้านบนตีตีตีเฮ้ยอย่าให้มันตกนะอย่าให้มันตกอย่าให้มันตก
ตายไม่ได้เลย
เฮ้ยเลี้ยงปลาได้ด้วยว้าว
ปึ๊บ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 
เอาตรงๆวะ
อุ้ย
คือกล่องเยอะมากอะเอาไอ้บ้า
อะไร
ไอ้ทำไมคาอย่างนี้วะ
ร่วงนึกว่าอะไรตกใจหมด
คือมันมันมัน <laughs> ไอ้เหี้ยกล่องเต็มบ้านเต็มเมืองไปไง
จะลงข้างล่างระวังดีๆนะ
ไอ้กล่องเยอะขนาดนี้
ไอ้เหมือนประชดอ่ะเหมือนแบบกลัวแบบกลัวกูไม่มีเสบียงในการใช้อ่ะ
ไม่คือเราเล่นหลายคนด้วยแหละประเด็นอะ
เออเราต้องเคลียร์กล่องนะเดี๋ยวเราต้องเคลียร์กล่องตอนไลฟ์อ่ะถ้าไลฟ์สดอะถ้าดีคิดจะไลฟ์สดจริงๆอ่ะ
ซอมบี้ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวได้ล่วงตายกันหมดเชื่อกูถ้าไม่รีบเอาดินมาให้กูไก่ ไก่ไก่
ทำให้ซอมบี้เกิดดิแบบเอาให้ด้านล่างอ่ะให้มันเป็นห้องมืดๆอ่ะแล้วก็ให้ซอมบี้เกิดอ่ะข้างบนมันไม่เกิดอ่ะมันจะเช้าแล้วอ่ะ
งั้นก็ต้องทำเป็นหลายๆชั้นอะงั้นอะเฮ้ยใครมาเอาดินไม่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 วางนี้วะใครขุดดินตรงนี้ไปวะมันก็ร่วงหายหาว
<laughs> มัน
<laughs> ใครอะมีอยู่คนเดียว
เฮ้ยเราเฮ้ยเราไปเกาะต่อไปได้แล้ว
จริงอ่ะ
Next stage heal heal
เฮ้ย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 
เฮ้ยซอมบี้ตัวหนึ่งซอมบี้ตัวหนึ่งอย่าอย่าให้มันตกอย่าให้มันตก
เออเออ
เออ
โอ้
ได้ปะ
เอาทำไมชิมไม่ขึ้นอ่ะเราจะไปเกาะต่อไปได้แล้วต่อได้ยังยังไง
เออได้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 
อ้าว
ใครล่วงใครล่วง
ไม่มีเฮ้ยยังไง
เฟิร์สเฟิร์สขยายตรงนี้ได้เฟิร์สตรงนี้ขยายได้ละ
อ่าอ่าพยายามอยู่วันนึงอยากได้ดินอ่ะอยากได้ดินอ่ะเอาดินเอาดินหน่อย
มาขุดมาขุดไอ้ต่อไปได้ปะ
ไม่ไม่ได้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 
ไอ้ฝั่งหน้าไม่ได้โอเคไปได้เกาะเดียวเอ้ยบางครั้งมันวิ่งมันติด speed นะเว้ยแล้วกูตกตรงนี้มีกล่องเว้ยทุก
ไม่ได้
เออ
คน
ลองวิ่งกระโดดดูดิมันจะมีเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้กูเสียวว่ะไอ้วางแม่งไก่มันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยมาตรงนี้มีของอยู่อ่ะถังถังปลาเฮ้ยซอมบี้ชุดเพชรแม่งเอ้ย
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยซอมบี้ชุดเพชรซอมบี้ชุดเพชร
โอ้โห
แตก
อะไรอีกแล้ววะกูได้กล่องใหม่อีกแล้วโอ้พอเหอะ
เออว่ากูได้กล่องมาเต็มเลยหรือ
หมดเร็วหายไปหมดวะ
<laughs> หรือกล่องบ้านเรานะ
<laughs>
ไปวางข้างล่างเถอะกูวางข้างล่างละ
นี่
ข้างบนแบบข้างบนมันไม่มีที่เดิน
ทำไมต้นไม้ต้นนี้อ๋อ
ไม่อยากได้ดิน เอ้ยมันไม่มีดินให้กูเลยวะเดี๋ยวบอกว่าเราเข้ายุคถ้ำแล้วนะ
เฮ้ยจบเลยนี่หว่าจบวันยังไงโอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน อี พี หนึ่งนะครับนะครับทุกคนอย่าลืม
Yeah
กดไลค์คลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับผมทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่อง First Light Out แล้วก็ช่อง
ไอ้ไข่เดี๋ยว
High Face ช่อง DZERO ด้วยนะครับผมโอเคอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
yes.
กระแทกไหลเหี้ย
โอเค เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย